เรก็ดรับพาในระมวลแก้วชนะนะครับมาจากโรการบันนี้ั้นตรพกิตวันนี้ก็ได้มีกรเชื่วดพี่น้องุมจนมารวมกระต้นไม้อย่างในวันต้นไม้แอกชา่นนะครับเื่อว่าวันนี้ก็มีทีมงานตองอบรตอปีกิดนิ่งออกมีรุบมาุ่มมาถล่มต้นไม้ต้องก็คุณทุกคนด้วยีรวมกันปลูกต้นไม้วันนี้นะครับตอบคุณอที่กล้งกับ

โยนนัดเหลงอใน nice yes wow, right? yeah. ี่

ไม่ไม่ก็โกไม่กับโผก็โผไปโด่ไปโด่โหนแน่ไปโด่งดุนู้ดินต้มบุ๊ดดินต้มนุ๊ดเอยไม่ถึงอ่ะไม่ถงอ่ะก็ไม่